เรื่องราวของแม็กตำรวจหนุ่มสุดหล่อฝีมือดีต้องมารับหน้าที่ปกป้องเคสทนายสาวสุดเซ็กซี่จากการตามฆ่าของผู้ก่ออาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเธอได้ไปขัดขาเรื่องผลประโยชน์ของใครบางคนซึ่งเธอเองยังไม่รู้ตัวจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอแฟร์เกมเกมบี้นรกจากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกป่าบักเล็บแมวกันเช้าวันสดใสเคสก็ได้ไปวิ่งออกกำลังกายเหมือนปกติทุกวันแต่ทันใดนั้นก็มีรถวิ่งมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ยิงมาที่เคสแต่เคสโชคดีที่กระสุนยิงไปโดนกระจกร้านขายของที่อยู่แถวนั้นทำให้เคสโดนแค่เศษกระจกบาดถากๆทางด้านของแม็กก็กำลังคุยโทรศัพท์อย่างดุเดือดกับเซลแมนขายคอนโดเรื่องที่เขากู้เงินไม่ผ่านและทันใดนั้นแฟนเก่าอารมณ์ร้อนของแม็กก็มาต่อว่าถึงที่ทำงานเรื่องที่เขาไม่ยอมขนของออกจากบ้านของเธอทั้งๆที่เลิกกันไป2 ปีแล้วในขณะที่ทั้งสองทะเลาะกันกลางโรงพักคนร้ายก็ได้จังหวะที่ผู้คุมเผลอคว้าปืนยิงขู่พร้อมกับจับตัวประกันแต่ด้วยความที่แม็กนั้นรวดเร็วกว่าเขาก็ได้แย่งปืนแล้วก็ล็อกตัวคนร้ายได้ทันท่วงทีหลังจากเรื่องวุ่นวายจบลงแม็กก็ได้รับคำชมจากหัวหน้าพร้อมกับมอบหมายให้เขาไปสอบปากคำเคสผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และได้รับบาดเจ็บจากการยิงกันที่กลางเมืองแม็กแนะนำตัวกับเคสเขาให้เธอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเคสก็บอกว่าเธอไม่ทันระวังและไม่รู้ว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นเห็นเพียงแต่คนร้ายขับรถปาดไปปาดมาเท่านั้นหลังจากสอบปากคำเสร็จเคสก็ถูกปล่อยตัวให้กลับบ้านแต่เธอก็ได้ลืมเซ็นเอกสารและก็เพจเจอร์เอาไว้วันต่อมาเคสก็ไปทำงานตามปกติทนายของอิมิลิโอลูกความฝั่งตรงกันข้ามก็ได้มารอคุยไกล่เกลี่ยกับเคสเนื่องด้วยเคสรู้มาว่าทนายฝั่งตรงข้ามช่วยลูกความปกปิดทรัพย์สินซึ่งมันผิดกฎหมายเธอก็เลยขู่จะเอาผิดทนายฝั่งตรงข้ามถ้าไม่ยอมจัดการโอนเรือซึ่งเป็นหนึ่งในสินสมรสคืนให้กับลูกความของเธอผู้ที่เป็นภรรยาของอิมิลิโอทางด้านอีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีกลุ่มที่กำลังวางแผนทำการใหญ่ภายในเรือซึ่งก็มีหัวหน้าใหญ่ชาวรัสเซียนั่นก็คือคาซักและอิมิลิโอชาวอเมริกันเชื้อสายคิวบาซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการช่วยกันวางแผนฆ่าเคสที่ขู่จะเอาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเรือลำนี้ของพวกเขาซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกคนร้ายกลัวและระแวงว่าทางอเมริกาจะรู้แผนการร้ายที่พวกเขาได้วางเอาไว้และการที่ฆ่าเคสคือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมทางด้านของแม็กหัวหน้าก็ได้บอกให้เขาเอาเพจเจอที่เคสลืมไว้ไปคืนพร้อมกับเอาเอกสารคำให้การไปให้เธอเซ็นด้วยพอถึงตอนเย็นเคสก็ได้กลับมาบ้านเธอออกไปยืนเล่นที่ระเบียงไม่นานบ้านทางหลังก็เกิดระเบิดขึ้นแรงระเบิดก็ทำให้เคสกระเด็นตกลงไปในน้ำคนร้ายก็เห็นว่าเธอยังไม่ตายก็เลยพยายามจะยิงซ้ำแต่แม็กก็มาทันเวลาพอดีแม็กช่วยเคสสำเร็จเขาพาเธอไปหลบในที่ลับที่ปลอดภัยของตำรวจคาซักไม่พอใจที่แผนการของอิมิลิโอฆ่าเคสไม่สำเร็จคาซักก็เลยยิงอิมิลิโอมั่งเท่งคาที แล้วคาซักก็ขึ้นบกไปพร้อมกับลูกน้องฝีมือดีและอุปกรณ์ไฮเทคสุดล้ำเพื่อตามล่าหาตัวเคทพอแม็กกับตำรวจอีกจำนวนหนึ่งพาเคทมาถึงที่พักเคทก็ได้อาสาจะเลี้ยงพิซซ่าโดยการใช้บัตรเครดิตของเธอแต่ทว่าพวกคนร้ายก็มีอุปกรณ์ติดตามที่ล้ำมากแม้แต่รายการใช้บัตรเครดิตของเคทก็ยังรู้พวกคนร้ายฆ่าเด็กส่งพิซซ่าระหว่างทางแล้วลูกน้องของคาซาก็ได้สวมรอยเป็นคนส่งพิซซ่าแทนพอไปถึงคนร้ายก็ไม่รอช้าจัดการตำรวจที่เฝ้าอยู่แล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆตามคำสั่งของคาซักเพราะคาซักนั้นกำลังใช้กล้องจับความร้อนส่องเข้าไปในตัวอาคารเพื่อแจ้งตำแหน่งให้ลูกน้องรู้แม็กที่อาบน้ำอยู่ก็โชคดีเขาเปลี่ยนจากการอาบน้ำร้อนเป็นน้ำเย็นทำให้คนร้ายมองไม่เห็นตัวเขาแม็กไหวตัวทันก็ได้ซุ่มจัดการคนร้ายทีละคนจนหมดเขาพาเคสหนีออกมาได้แม็กเสียใจมากที่เพื่อนตำรวจโดนยิงตายหมดทำให้เขาพยายามเค้นเอาคำตอบจากเคสว่าเพราะเหตุใดเธอจึงถูกพวกนั้นตามล่าตัวเคสก็ยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรถึงแม้เธอจะเป็นทนายแต่เธอก็รับว่าความแต่คดีแพ่งเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็มีแต่เคสเล็กๆที่คนขัดแย้งกันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เธอจะทำให้ใครไม่พอใจแม็กใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปที่โรงพักและขอให้เจ้าหน้าที่ FBI มารับตัวเคสเท่านั้นซึ่งคนร้ายก็มีความสามารถในการใช้อุปกรณ์การดักฟังการสนทนาระหว่างแม็กกับตำรวจที่สถานีหลังจากนั้นแม็กก็โทรหาโจดีฝ่ายพิสูจน์หลักฐานที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาเพื่อให้ช่วยหาข้อมูลว่าใครเป็นเจ้าของปลอกกระสุนที่สลักหมายเลข 33 ตำรวจได้ประสานงานกับทาง FBI แล้วก็พากันเดินทางไปเจอแม็กกับเคทตามที่นัดหมายในลานจอดรถที่ตึกแห่งหนึ่งแม็กกับเคทก็ขึ้นรถไปกับเจ้าหน้าที่ FBI แม็กก็เหลือบไปเห็นว่าพวก FBI ได้ยิงตำรวจที่นั่งอยู่ข้างๆทำให้แม็กรู้ทันทีว่า FBI คือตัวปลอมแม็กรีบจัดการยิง FBI ตัวปลอมแล้วก็พาเคทวิ่งหนีกลับไปเอารถก่อนที่จะขับหนีไปทั้งสองพากันไปเช็คอินที่โรงแรมด้วยความที่แม็กไม่มีเงินเคทก็เลยใช้บัตรเครดิตจ่ายค่าห้องและแน่นอนคนร้ายก็ต้องรู้พอเข้าห้องไปเคทก็ไปอาบน้ำอย่างสบายใจและแม็กก็โทรกลับไปหาโจดีเพื่อถามความคืบหน้าของปลอกกระสุนซึ่งโจดีก็บอกว่ามันเป็นของกลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติชื่อ KGB และเธอยังเตือนให้แม็กระวังเพราะพวกนี้สามารถตามที่อยู่ของพวกเราผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้และพวกมันก็ยังสามารถแอบฟังโทรศัพท์เราได้หลังจากวางสายไปสักพักก็มีคนโทรมาซึ่งก็คือคาซักแล้วเขาก็ได้เสนอเงินกว่า 500,000 ดอลลาร์เพื่อแลกกับตัวเคทแต่แม็กก็ปฏิเสธแล้วก็วางสายไปแล้วสักพักแม็กก็คิดได้เรื่องที่คนร้ายสามารถดักฟังโทรศัพท์เขาก็เลยลองโทรไปที่ร้านสะดวกซื้อและก็ด่าพวกคนร้ายว่า KGB ไอ้สารเลวฉันรู้ว่าพวกแกฟังอยู่แกไม่มีทางได้ตัวผู้หญิงทำเอาพนักงานร้านสะดวกซื้องงส่วนทางด้านของคาซักที่แอบดักฟังอยู่ก็ยิ่งโมโหเพราะถูกแม็กท้าทายจากนั้นแม็กก็หนีออกมาจากโรงแรมเขาแวะเติมน้ำมันพร้อมกับเอาโทรศัพท์ไปใส่ไว้ในรถขนหมู ซึ่งคนร้ายที่กำลังตามมาโดยจับสัญญาณโทรศัพท์ก็หลงกลขับตามรถขนหมูไปแล้วคนร้ายก็ลากคนขับรถขนหมูออกมาถามถึงแม็กและเคทแต่คนขับรถขนหมูก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเช้าวันต่อมาพอแม็กกับเคทนอนเอาแรงเต็มที่พวกเขาก็พากันเดินทางต่อและแม็กก็ขอให้เคทช่วยนึกว่ามีลูกความคนไหนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้บ้างเคทที่จำรายชื่อลูกความไม่ได้ก็เลยให้แม็กแวะที่ปั๊มน้ำมันเพื่อขอใช้คอมพิวเตอร์โดยเคทใช้ความเซ็กซี่ยั่วยวนอดัมที่เป็นพนักงานประจำอยู่ที่นั่นแล้วเคทก็ได้ไล่ดูรายชื่อจนไปสะดุดตากับอิมิลิโอซึ่งเป็นสามีของลูกความเธอเขาไม่พอใจที่เคทพยายามจะเอาเรือคืนให้ภรรยาของเขาในขั้นตอนการแบ่งทรัพย์สินหลังหย่าและแม็กก็ได้แฟกซ์ข้อมูลส่งให้โจดีเพื่อหาประวัติเพิ่มเติมของเอมิลิโอทางคนร้ายก็ตามรอยการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเคทได้เพราะมีการดึงข้อมูลจากสำนักงานกฎหมายพวกมันก็ยังรู้อีกว่าโจดี้ก็คือคนที่คอยช่วยแม็กหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาแม็กกับเคทขับรถไปสักพักหม้อน้ำก็รั่วทำให้ต้องจอดพักและโทรเรียกรถลากมาแต่ในตอนนี้คนร้ายสามารถติดตาม GPS ที่ติดอยู่ที่รถของแม็กได้และกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาในระหว่างที่รอรถลากเคทก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งในฉากนี้แม็กก็ได้เหลือบไปเห็นเรือนร่างอันเซ็กซี่ของเคททำให้ไส้เดือนพยองเดชเริ่มตื่นตัวเฮ้ยจอนเมื่อยมือในตอนนี้คนร้ายแยกเป็น2ทีมซึ่งคาซักแยกมาคนเดียวเพื่อมาจัดการกับโจดี้ถึงแลบและตอนนี้โจดี้ก็กำลังดึงข้อมูลของคนร้ายเกือบทั้งแก๊งทันใดนั้นคาซักก็มากดกริ่งทำให้โจดี้ไม่ทันได้เห็นหน้าคนร้ายในแก๊งคนสุดท้ายที่อยู่ในฐานข้อมูลนั่นก็คือคาซักเธอก็เลยไม่ทันระวังตัวยอมเปิดประตูให้คาซักเข้ามาแล้วเธอก็ถูกเขาจัดการทางด้านของคนร้ายอีกทีมก็ได้ติดตามมาเจอกับแม็กและเคทพวกเขาไม่รอช้ายิงถล่มทั้งสองทันทีทำให้แม็กกับเคทยึดรถจากช่างซ่อมแล้วก็ขับหนีไปคนร้ายก็ขับตามมาติดๆตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไล่ล่ากันอย่างดุเดือดแต่ก็โชคดีที่แม็กและเคทหนีมาได้ในตอนนี้เคทไม่โอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอสติแตกเลยตัดสินใจขอแยกทางกับแม็กเพราะไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเธอแต่แม็กก็ไม่ยอมเขาเอากุญแจมือล็อกเคทติดกับเขาจากนั้นก็จิกรถคนแถวนั้นขับหนีต่อไปพอแม็กเห็นว่าเคทสงบสติอารมณ์ได้เขาก็เลยเอาปืนยิงกุญแจมือให้ขาดพอเคทได้จังหวะก็รีบหนีไปอีกครั้งแม็กพยายามวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันเพราะเธอกระโดดขึ้นรถไฟไปแม็กก็ไม่ลดละความพยายามขับรถตามรถไฟเพื่อกระโดดขึ้นไปบนรถไฟและเขาก็ทำได้สำเร็จเคทก็ต่อว่าเขาและก็ตบไปหนึ่งฉากแรงๆที่โง่ตามเธอมาทำไมก่อนที่ทั้งสองจะสบตากัน จากนั้นเคทก็ดึงแม็กมาจูบอย่างดูดดื่มและสุดท้ายฉากดื้อดื้อดื้อดื่มบนรถไฟในตำนานก็เกิดขึ้นทั้งสองสัมบลหากันอย่างเร่าร้อนโดยไม่สนใจว่าคนร้ายกำลังตามพวกเขามาติดๆเนื่องจากว่ารถไฟขบวนนี้เป็นขบวนรถไฟขนของคนร้ายจึงใช้กล้องจับความร้อนส่องดูจนเจอว่าทั้งสองกำลังดื้อดื้อดื้อดื่มกันอยู่แล้วคนร้ายก็ตามมาเจอมันกำลังจะยิงกลางหลังแม็กแต่เคทก็เหลือบไปเห็นพอดีเธอเลยปล่อยให้แม็กบุกอัดเป็ดน้อยเธอต่อแล้วเธอก็คว้าปืนเล็งไปที่คนร้ายแล้วก็ยิงไม่ยั้งจนคนร้ายม่องเท่งขาทีแม็กรีบแต่งตัวแล้วต่อสู้กับคนร้ายแต่สู้กันไปสู้กันมาแม็กกับคนร้ายก็พลัดตกจากรถไฟส่วนเคทที่อยู่บนรถไฟคนเดียวก็ถูกคนร้ายจับตัวไปได้แม็กเสียใจมากที่ไม่อาจช่วยเคทได้ส่วนคนร้ายที่ตกลงมาพร้อมกับเขาก็เดี้ยงไปอีกคนแล้ววิทยุที่อยู่บนตัวคนร้ายก็ดังขึ้นว่าตอนนี้จับตัวเคทได้แล้วแล้วคาซักก็วอสั่งห้ามไม่ให้ใครทำอะไรเคทเพราะเขามีเรื่องจะสะสางกับเธอก่อนซึ่งนั่นก็ทำให้แม็กยังมีหวังเขาได้ค้นตัวคนร้ายแล้วก็เจอกับแผนที่ซึ่งมีจุด mark อยู่ที่กลางทะเลเขาจึงเดินทางไปที่นั่นในระหว่างขับรถแม็กก็โทรไปหาโจดีแต่ก็ไม่มีใครรับสายและปลายสายก็ได้ฝากข้อความเสียงที่บันทึกไว้ให้คนโทรหาฟังนั่นก็คือเสียงเยาะเย้ยของคาซักแม็กทั้งอึ้งทั้งพูดอะไรไม่ออกที่รู้ว่าโจดี้ตายแล้วทางด้านเคทที่ถูกจับตัวไปบนเรือคาซักก็ได้เล่าถึงเหตุผลที่ต้องฆ่าเธอเนื่องจากว่าเคทพยายามจะเอาเรือลำนี้คืนให้ภรรยาของเอมิลิโอแถมยังจะนำให้ภาครัฐมาตรวจสอบเรือลำนี้อีกและยังมีเรื่องเงินในบัญชีของเอมิลิโอจำนวนมากถึงพันล้านดอลลาร์ทำให้แผนทุกอย่างที่เขาวางไว้มันยุ่งเหยิงคาซักก็สั่งให้ลูกน้องโอนเงินทั้งหมดเข้าบัญชีของเขาและจัดการตั้งระเบิดเวลาบนเรือลำนี้ทันใดนั้นแม็กก็ได้เอาวิทยุสื่อสารติดต่อไปหาคาซักเพื่อเจรจาขอตัวเคสคืนแต่คาซักไม่ยอมพร้อมกับส่งลูกน้องไปฆ่าแม็กแต่แม็กก็สามารถจัดการฆ่าลูกน้องของคาซักได้แล้วก็ขับเรือสปีดโบ๊ทไปที่เรือลำใหญ่กลางทะเลแม็กก็จัดการฆ่าลูกน้องของคาซักทีละคนจนสามารถเข้าไปช่วยเคสได้และในขณะที่ระเบิดเวลานับถอยหลังทุกคนต่างก็พากันหนีมีเพียงแต่คาซักเท่านั้นที่ห่วงเรื่องการโอนเงินทำให้คาซักตัดสินใจยังไม่หนีจนกว่าการโอนเงินจะสำเร็จจึงทำให้คาซักถูกระเบิดตายไปพร้อมกับเรือสมน้ำหน้ามันส่วนแม็กและเคทก็หนีออกมาได้ทันแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดุดดื่มด้วยความดีใจแล้วก็พากันขับเรือสปีดโบ๊ทกลับฝั่งแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ให้จอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ